สวัสดีค่ะ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้นะคะ แสงเพิ่งจะมาวันนี้แสงมาสายหน่อย ทำท่าเหมือนฝนจะตกอีกค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับโอพันเทียโรบัสต้าไจแอนนะคะ โอพันเทียโรบัสต้าไจแอนเป็นโรบัสต้าแบบดั้งเดิมนะคะ แผดกลม แล้วก็มีหนามขาวแบบนี้นะคะ ประปราย ต้นใหญ่ค่ะดูไกลสูงประมาณเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะคะ เหนือพื้น นี่ สวยมากค่ะ แผดอวบหนามาก แปลงนี้ อายุตั้งแต่แผดแม่ขึ้นมานะคะ อายุหนึ่งปีค่ะ นี่ สวยมากค่ะ สวยมากๆ ปลูกติดกันนะคะ ถ่ายยากหน่อยนึงค่ะ ให้ดูความสูงนะคะ เหนือพื้น เก้าสิบเจ็ดเซน เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะคะ นับหนาม เหนือพื้นนะคะ ถ้าลึกลงไปก็ประมาณ ยี่สิบกว่าเซนค่ะ กว้าง แปดสิบ เซนค่ะ ความกว้างของกอนะคะ จาก ด้านโน้นนะคะ มาถึงตรงนี้ ประมาณ แปดสิบ กว่าเซนค่ะ แปดสิบ เซน อ่า แล้วก็กอออกเป็น สามมิติเลยนะคะ สามทิศทางเห็นไหมคะ ฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ด้วย นี่ แบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ พอดี พอแดดออกมาปุ๊บก็จัดเลยนะคะ แดดจัดมากก็จะดูด้านหลังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็เห็นนะคะ นี่ ก็จะมีรอยหนอนแทะบ้าง แผลหายแล้วค่ะ หายมานานละ ดันออกกำลังสวยเลยค่ะ มีรอยประปรายนะคะ ไม่เยอะค่ะ มีรอยประปราย อ่า แต่แผ่นนี้ แผ่นนี้มีรอยเยอะอยู่ แต่เป็นรอยบางๆ แล้วก็ ที่สำคัญเนื้อดันออกมาแล้ว นึกออกไหมคะ ตอนที่โดนกัดตอนแรกมันจะบุ๋มลงไปใช่ไหมคะ ทีนี้เขาสร้างเนื้อดันออกมานะคะ นานกว่านี้ก็จะดันออกมาแล้วตรงนี้ก็จะลอกไปค่ะ แผลก็จะกลับสีเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะไม่เห็นชัดอะไรมากนะคะ ในอนาคต อย่างเวลาตั้งราคาแผดอ่อนก็จะไม่ได้นับนะคะ แต่เราจะแพ็คอย่างดี ไม่ให้กระทบกระเทือนค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรการที่แตกแผดอ่อนก็คือว่าสารอาหารเพียงพอนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ถ้าเขาหักนะคะ แต่ยังไงซะเราแพ็คดีมาก โดยปกติไม่หักค่ะ นี่ สวยมากค่ะ แต่ละแผดคืออวบๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งแผดแม่นะคะ หนาประมาณสามนิ้วเลย ค่ะ นี่ แต่ละแผดใหญ่มาก ให้ดูความใหญ่ก่อน อ๋อ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นรอยหักของแผด เขาเคยมีแผดเก่าแล้วหักนะคะ เนี่ยแผลหายแล้วเห็นไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนรอยแบบธรรมชาติไปนะ อันนี้ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สิบเอ็ด นิ้ว นะคะ อย่างนี้ก็ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ อันนี้ สิบ สิบสามนิ้วนะคะ สิบสามนิ้ว จากนี่มา สิบสามนิ้วนะคะ แผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างแผ่นนี้ สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะคะ นี่ ก็มีแต่แผ่นสิบ สิบเอ็ดนิ้วนี่ สิบนิ้ว แผ่นล่างนะคะ ล่างเกือบล่างสุด นี่ สิบเอ็ดนิ้ว ด้านนี้ สิบสอง เกือบ สิบสอง สิบเอ็ดนิ้วกว่า เนี่ยค่ะ แต่ละแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย อย่างเล็กที่สุดก็ประมาณ เล็กที่สุดมีแผ่นเดียว เก้านิ้ว แต่หนาใหญ่มาก เก้า แต่ด้านนี้ สิบเอ็ด วัดยากค่ะ หนาม โอเค แต่ละแผ่นใหญ่ๆ บอกว่าแต่ละแผ่นใหญ่ๆนะคะ แล้วเวลาขายเป็นต้นค่ะ เราก็จะตีราคาทุกแผ่นรวมกันนะคะ แล้วก็หัก หักรอยหนอนหอยพวกนี้นะคะ หักรอยที่เป็นริ้วรอยต่างๆ ราคาที่เราตีก็จะหักออกไปแล้ว แล้วก็ อย่างรอยแบบนี้นะคะ หักหมดค่ะ มันก็พูดได้ว่าราคาขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ขนาดและความสวยนะคะ พอคิดราคารวมแล้วเราก็จะนับจำนวนแพท เมื่อคิดเหมือนกับเราขายหลายแพทก็จะนับเป็นจัดชุดก็จะลดราคาให้เหมือนกับเวลาเราขายจัดชุดราคาพิเศษแบบนี้นะคะ ตัวนี้หนึ่งปีค่ะสวยมาก สูงหนึ่งเมตรนะคะ กว้างแปดสิบเซน โอพันเทียโรบัสต้าไจแอนท์ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ ต้นที่หนึ่งค่ะ